อันตรายจากประตูหมุน revolving door revolving door หรือประตูหมุนทำหน้าที่ป้องกันลมร้อนไม่ให้เข้ามาภายในอาคาร เวลาที่มีคนเดินเข้าออกอาคาร ในเมืองหนาวมีความจำเป็นต้องใช้อย่างมาก เพราะอุณหภูมิภายนอกกับอุณหภูมิภายในมีความแตกต่างกัน สามารถป้องกันลมหนาวพัดเข้ามาภายในอาคารได้ ในประเทศร้อนชื้นอย่างเราก็มีประโยชน์อย่างมากในการป้องกันลมร้อนชื้น พัดจากภายนอกเข้ามาภายในอาคาร เวลามีคนเดินเข้าออกจากอาคาร แต่ปัญหาที่ตามมาคือ ชอบมีคนไปเล่นกับมัน แล้วก่อให้เกิดอันตรายกับตัวเอง โดยเฉพาะเด็กๆ ชอบวิ่งเข้าไปเล่น และบางครั้งมือก็ไปติดโดนประตู revolving door หนีบก่อให้เกิดอันตรายตามมา บางอาคารที่มีระบบนี้ ต้องพาเด็กไปโรงพยาบาล และต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลให้กับเด็กเหล่านั้นด้วย หรือบางครั้งก็เป็นผู้ใหญ่ก็ชอบเล่นเหมือนกัน เห็นมันหมุนโดยอัตโนมัติก็ไปหมุนเดินตามกัน อัดจำนวนคนเข้าไปในช่องมากกว่าที่ออกแบบหรือเตรียมไว้ให้ก่อให้เกิดการติดขัดชะงัก บางครั้งอุปกรณ์ก็เกิดความเสียหาย มีอาคารหนึ่งมีคนเมาชอบเข้าไปเล่นตอนตีสองตีสามหลังจากร้านเหล้าเลิก บางครั้งก็ไปติดอยู่ในนั้น ดังนั้นอาคารที่มีประตูหมุนประตูอัตโนมัติลักษณะนี้ ที่อาจจะก่อให้เกิดการหนีบติดมือเด็กๆได้ ก็ควรจะต้องมีป้ายเตือนที่ชัดเจนให้ผู้ปกครองระมัดระวัง และอาจจะต้องมีการเฝ้าระวัง ถ้าหากมีเด็กเข้าไปเล่น ก็จะต้องรีบเข้าไประงับทันที นอกจากประตู revolving door แล้ว ประตูเลื่อน หรือแม้กระทั่งประตูลิฟต์ที่มีการเปิดปิดโดยอัตโนมัติ ก็มักจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น คือเด็กชอบเอามือไปเล่น ตรงช่องว่างระหว่างบานที่หยุดนิ่งกับบานที่เคลื่อนที่ ผู้ปกครองก็ควรจะระมัดระวัง เพราะเรามักจะพาเด็กขึ้นลิฟต์อยู่เป็นประจำ เด็กเล็กควรจะต้องจับเอาไว้ห่างๆ มิฉะนั้นถ้ามือแหย่เข้าไปแล้วอาจจะไปติดคาอยู่ในนั้น ได้รับบาดเจ็บ